ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ EP ที่ 6 ครับ ความสุขที่สมบูรณ์ 100% จากธุรกิจเครือข่าย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่ง EP นะครับของการสนทนาของเรา เป็นวิดีโอตัวที่ 6 ครับ แล้วก็อาจจะเป็นวิดีโอที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ ตลอด 5 EP ที่ผ่านมาครับ เราได้เดินทางผ่านเหตุผลและวิธีการมามากมาย เราได้เข้าใจแล้วว่าอะโทมี่คืออะไร ทำไมมันถึงยุติธรรม ทำไมมันถึงเป็นคานผ่อนแรงที่ทรงพลัง และทำไมมันถึงเป็นเส้นทางที่แสนเรียบง่าย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ ก็เพื่อนำเรามาสู่จุดหมายปลายทางเพียงหนึ่งเดียวครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ นั่นก็คือความสุข แต่มันไม่ใช่แค่ความสุขธรรมดาธรรมดาครับ ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่คือความสุขที่สมบูรณ์ 100% วันนี้เราจะมาวาดภาพให้เห็นชัดๆ ว่าความสุขที่สมบูรณ์แบบนั้นนะครับมันมีหน้าตาเป็นยังไง และทำไมธุรกิจเครือข่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจอะโทมี่ถึงเป็นยานพาหนะเพียงไม่กี่อย่างในโลก ที่สามารถนำพาเราไปสู่จุดนั้นได้จริงๆ ก่อนอื่นครับ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาตอบคำถามง่ายๆ แต่ลึกซึ้งที่สุดคำถามหนึ่ง อะไรคือความสุขในนิยามของคุณ หลายคนอาจจะตอบว่าการมีเงินเยอะๆ หลายคนอาจจะตอบว่าการมีเวลาเป็นของตัวเอง บางคนก็บอกว่าการมีสุขภาพที่ดี หรือการมีครอบครัวที่อบอุ่น ทุกคำตอบนั้นถูกต้องทั้งหมดครับ แต่มันเป็นเพียงชิ้นส่วนของภาพใหญ่เท่านั้น ผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงชีวิตของเรา มันเป็นเหมือนกับวงล้อครับ วงล้อที่จะพาชีวิตเราเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น วงล้อนี้ครับจะต้องกลมและสมดุล ซึ่งความกลมของมันนะครับ ประกอบไปด้วยแกนหลายๆด้านที่ต้องเติบโตไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน เวลา สุขภาพ ความสัมพันธ์ การพัฒนาตนเอง และการช่วยเหลือผู้คน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ ระบบเศรษฐกิจและสังคมที่เราอยู่ มันมักจะบีบให้เราต้องเลือกและแลกเปลี่ยนอยู่เสมอ มันสร้างภาพลวงตาของความสำเร็จที่ทำให้วงล้อชีวิตของเรามันบิดเบี้ยวไป ลองนึกถึงภาพของผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จดูสิครับ เขามีแกนการเงินที่ยาวเฟื้อย มีรายได้มหาศาล ถูกต้องไหมครับ มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู แต่เพื่อให้ได้มันมา เขาต้องแลกกับอะไรบ้างรู้ไหมครับ เขาไม่มีเวลาครับ เขาทำงานตั้งแต่เช้ามืดยันดึกดื่น เขาไม่มีเวลาให้ครอบครัว ความสัมพันธ์กับลูกๆอาจจะห่างเหิน สุขภาพของเขาก็ย่ำแย่ลงจากความเครียดและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ วงล้อชีวิตของเขาจึงมีด้านการเงินที่ยาวนะครับ แต่ด้านอื่นๆมันกลับสั้นกุด ถามว่าวงล้อที่บิดเบี้ยวแบบนี้จะขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าอย่างมีความสุขและก็ราบรื่นได้ยังไงครับ มันก็ได้แค่กระเพลกกระเพลกไปทีละนิดทีละนิดเท่านั้นเอง หรือลองนึกถึงภาพของศิลปินผู้รักอิสระดูสิครับ เขามีแกนเวลาที่ยาวมาก เขามีอิสระที่จะทำในสิ่งที่รัก ได้เดินทาง ได้พัฒนาตนเอง แต่มักจะต้องแลกมากับแกนการเงินที่สั้นกุด เขากังวลเรื่องค่าเช่าบ้านสิ้นเดือนตลอดเวลา เขาไม่สามารถดูแลคนที่เขารักได้อย่างเต็มที่ในยามที่เจ็บป่วย วงล้อของเขาก็ไม่กลมเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งภาพของคุณพ่อคุณแม่ หรือพนักงานที่ทุ่มเท พวกเขาเองก็มีแกนความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมครับ เป็นที่รักของทุกคน แต่ก็มักจะทุ่มเทเพื่อคนอื่นจนลืมดูแลตนเอง แกนสุขภาพก็สั้นลงไป ไม่มีเวลาและเงินทองพอที่จะทำตามความฝันของตนเอง แกนการพัฒนาตนเองก็หยุดนิ่ง เห็นไหมครับ นี่คือโศกนาฏกรรมของชีวิตยุคใหม่ เราทุกคนถูกบังคับให้เล่นเกมที่ต้องเลือกว่าจะเอาเงินหรือจะเอาเวลา จะเอาครอบครัวหรือจะเอาความก้าวหน้า เราวิ่งไล่ตามความสุขทีละด้านทีละด้านโดยหวังว่าวันหนึ่งนะครับ เราจะคว้ามันมาได้ครบทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหมครับ ยิ่งเราวิ่งไล่ตามความสุขด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็ยิ่งไกลห่างออกไป เราจึงได้แต่ความสุขที่ไม่สมบูรณ์อยู่ร่ำไปครับ คำถามก็คือมันมีเส้นทางไหนไหมที่เราไม่ต้องเลือก เส้นทางที่จะทำให้แกนทุกๆด้านของวงล้อชีวิตเราเติบโต เติมเต็ม และขยายออกไปพร้อมๆกัน เส้นทางที่จะนำเราไปสู่วงล้อชีวิตที่สมบูรณ์ ได้อย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าเส้นทางนั้นคืออะไร เรามาลองออกแบบพิมพ์เขียวของยานพาหนะในอุดมคติกันก่อนดีกว่าไหมครับ ยานพาหนะที่จะสามารถสร้างวงล้อชีวิตที่กลมสวยงามได้นั้น จะต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานอะไรบ้าง หลักการข้อที่1ครับ การงานและชีวิตต้องผสมผสานกันไม่ใช่แยกจากกัน ยานพาหนะที่ดีครับ จะต้องไม่บังคับให้เราแบ่งชีวิตออกเป็น2ส่วน คือเวลาทำงานที่แสนทุกข์ทรมาน กับเวลาใช้ชีวิตที่แสนสั้น แต่วิธีการสร้างรายได้ของมันจะต้องผสมผสานกลมกลืนไปกับการใช้ชีวิตของเรา การทำงานควรจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริมความสัมพันธ์ และทำให้เรามีความสุขไปในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายมัน หลักการข้อที่2ครับ ต้องมีพลังทวีในตัวเอง ยานพาหนะที่ดีจะต้องไม่ใช่แค่การพายเรือ ที่เมื่อเราหยุดพาย เรือก็หยุดนิ่ง แต่มันต้องเหมือนกับการกางใบเรือ <coughs> เหมือนกับการกางใบเรือเพื่อรับลมครับ ความพยายามที่เราลงแรงไปในวันนี้ จะต้องถูกสะสมและทวีคูณขึ้นเป็นทรัพย์สิน ที่มันจะสร้างผลลัพธ์ให้เราได้อย่างต่อเนื่องในวันข้างหน้า เพื่อที่วันหนึ่งครับ เราจะสามารถปลดปล่อยเวลาของเราให้เป็นอิสระได้อย่างแท้จริง หลักการข้อที่3ครับ ต้องมีสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเติบโต เราไม่สามารถเติบโตเป็นต้นโอ๊กที่แข็งแกร่งในกระถางที่แคบและดินที่ไม่ดีฉันใด เราก็ไม่สามารถมีความสุขที่สมบูรณ์ได้ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความเครียด และพลังงานลบฉันนั้น ยานพาหนะที่ดีครับ จะต้องมาพร้อมกับชุมชนที่คอยให้กำลังใจ แบ่งปันความรู้ และผลักดันให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน และหลักการข้อที่ 4 ต้องมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวเงินครับ ความสุขที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์เกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมาย และได้สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ยานพาหนะที่ดีครับ จะต้องมีภารกิจในการช่วยเหลือผู้คนเป็นหัวใจสำคัญ ความสำเร็จของเราต้องผูกติดอยู่กับความสำเร็จของคนอื่นครับ ยิ่งเราช่วยคนอื่นได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่านั้น นี่คือพิมพ์เขียว 4 ข้อของยานพาหนะในฝันครับ การงานที่ผสมผสานกับชีวิต มีพลังทวี มีสภาพแวดล้อมที่ดี และมีเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้คน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเพ้อฝันใช่ไหมครับ แต่ผมขอยืนยันว่ายานพาหนะลำนี้มีอยู่จริง และยานพาหนะลำนั้นนะครับ ที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบตามพิมพ์เขียวที่เราวาดฝันไว้ ก็คืออะโทมี่นั่นเองครับ ตอนนี้ผมจะมานำอะโทมี่ไปวางบนวงล้อแห่งชีวิตนะครับ ของเรากันทีละด้าน แล้วคุณจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่านี่คือเส้นทางสู่ความสุขที่สมบูรณ์ 100% 1. แกนแห่งความมั่งคั่งและการเงินครับอะโทมี่ไม่ได้สอนให้เรารวยเร็วนะครับ แต่สอนให้เราสร้างความมั่นคงทางการเงินที่ยั่งยืน ด้วยแผนการตลาดที่ยุติธรรม และไร้ขีดจำกัดชั้นลึก มันคือการสร้างท่อส่งเงินหรือ passive income ที่จะไหลเข้าสู่บัญชีของเราตลอดเวลา มันคือการยุติวงจรเดือนชนเดือน คือการมีเงินสำรองเพียงพอสำหรับเหตุฉุกเฉิน คือการมีเงินทุนที่จะทำตามความฝัน และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการมีความสงบในใจ ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ และ 2 ครับ แกนแห่งอิสรภาพทางเวลา นี่คือผลลัพธ์โดยตรงจาก passive income เมื่อท่อส่งเงินของคุณแข็งแรงพอนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเอาเวลา 8-10 ชั่วโมงต่อวันไปแลกกับเงินอีกต่อไปแล้ว อิสรภาพทางเวลาในแบบของอะโทมี่คืออะไร มันก็คือการได้ตื่นนอนโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกครับ คือการได้ไปส่งลูกที่โรงเรียน และไปรับกลับบ้านได้ทุกวัน คือการลาพักร้อนไปเที่ยวกับครอบครัวได้เป็นเดือนๆ โดยที่รายได้ไม่หยุด คือการมีเวลาว่างในวันธรรมดาที่จะไปออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือทำงานอดิเรกที่คุณรัก คุณจะกลายเป็นนายของเวลาไม่ใช่ทาสของมันครับ 3 ครับ แกนแห่งสุขภาพ วงล้อชีวิตจะไปต่อไม่ได้เลย ถ้าสุขภาพคุณพัง อะโทมี่ดูแลเราในเรื่องนี้อย่างน่าทึ่งครับ ในเชิงกายภาพ อะโทมี่มีผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพระดับโลกอย่างเฮโมฮิม และวิตามินต่างๆ ที่จะช่วยบำรุงร่างกายของเราจากภายใน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเชิงจิตใจครับ การหลุดพ้นจากกับดักแห่งเวลาและหนี้สิน คือยาที่ดีที่สุดในการลดความเครียด ความวิตกกังวล นอกจากนี้นะครับ การได้อยู่ในชุมชนที่คิดบวก และให้กำลังใจกันตลอดเวลา ก็เปรียบเสมือนการทำสปาทางอารมณ์ทุกวัน สุขภาพกายและใจของคุณจะดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ และ 4 ครับ แกนแห่งความสัมพันธ์และการช่วยเหลือผู้อื่น ธุรกิจส่วนใหญ่นะครับ ล้วนทำลายความสัมพันธ์ แต่ธุรกิจอะโทมี่สร้างความสัมพันธ์ครับ นี่คือธุรกิจที่คุณสามารถทำร่วมกับคู่ชีวิต พ่อแม่หรือเพื่อนสนิทได้ การมีเป้าหมายร่วมกันและฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม และในมิติของการช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือแกนของธุรกิจนี้เลยครับ ความสำเร็จของคุณในอะโทมี่ไม่ได้วัดจากยอดขาย แต่วัดจากจำนวนคนที่คุณช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น คุณช่วยให้คนประหยัดเงิน คุณช่วยให้คนมีสุขภาพดีขึ้น คุณช่วยให้คนมีรายได้เพิ่ม ทุกๆวันที่คุณทำงานในอะโทมี่คือวันที่คุณได้สร้างคุณค่าและช่วยเหลือผู้คน มันเติมเต็มหัวใจได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยถูกต้องไหมครับ และ 5 ครับ แกนแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อะโทมี่คือมหาวิทยาลัยพัฒนาชีวิตที่ดีที่สุด ระบบการเรียนรู้ของบริษัทและของทีมจะสอนทักษะที่โรงเรียนไม่เคยมีสอน คุณจะได้เรียนรู้การสื่อสาร การเป็นผู้นำ การบริหารการเงิน การตั้งเป้าหมาย และที่สำคัญที่สุดครับ คือการเอาชนะความกลัวในใจตนเอง คุณจะเห็นตัวเองค่อยๆเปลี่ยนจากคนขี้อาย ไม่กล้าพูด มาเป็นคนที่มั่นใจ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ คุณจะเติบโตเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง 6 ครับ แกนแห่งการส่งต่อมรดก และนี่คือสิ่งที่ทำให้วงล้อนี้สมบูรณ์แบบที่สุด ความสำเร็จในอะโทมี่ครับไม่ได้จบลงในรุ่นเราครับ รหัสสมาชิกและรายได้ทั้งหมดที่คุณสร้างขึ้น มันสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ถึง 3 รุ่นเลยนะครับ สิ่งที่คุณกำลังสร้างในวันนี้ไม่ใช่แค่บ้าน ไม่ใช่แค่รถ แต่คุณกำลังสร้างมรดกแห่งอิสรภาพครับ คุณกำลังมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคนที่คุณรัก นั่นคือทางเลือกในการใช้ชีวิต คุณกำลังจะเปลี่ยนนามสกุลของคุณให้กลายเป็นต้นตระกูลแห่งความมั่งคั่งและความสุขที่ยั่งยืน วงล้อชีวิตที่ทุกด้านเติบโตอย่างสมดุล นี่ไม่ใช่ความฝันครับ แต่มันคือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้จริง บนเส้นทางที่ชื่อว่าอะโทมี่ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของการเดินทางที่ยาวนานนี้แล้วนะครับ เราได้รื้อถอนนิยามความสำเร็จแบบเก่าๆ เราได้เห็นพิมพ์เขียวของชีวิตที่สมดุล และเราก็ได้ค้นพบยานพาหนะที่สมบูรณ์แบบที่จะนำเราไปสู่จุดนั้น ท่านประธานปาร์คฮันกิลได้มอบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดให้กับสมาชิกอะโทมี่ทุกคนครับ เครื่องมือที่เรียกว่า Life Scenario มันคือการอนุญาตให้ตนเองได้ฝันอย่างสุดหัวใจอีกครั้ง คือการออกแบบชีวิตที่คุณต้องการในทุกๆด้านอย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นบ้านในฝัน รถที่อยากขับ การท่องเที่ยว การช่วยเหลือสังคม แล้วใช้อะโทมี่เป็นปากกาที่จะเขียนเรื่องราวเหล่านั้นให้กลายเป็นความจริง ลองจินตนาการถึง1วันในชีวิตที่สมบูรณ์ 100% ของคุณดูสิครับ ตื่นนอนตอนเช้าในบ้านที่คุณรัก ใช้เวลาดื่มกาแฟ อ่านหนังสือโดยไม่ต้องรีบร้อน ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วแวะออกกำลังกาย ตอนบ่ายอาจจะใช้เวลา 1-2 ชั่วโมง พูดคุยให้กำลังใจทีมงานด้วยความสุข ไม่ใช่ด้วยความกดดัน ตอนเย็นมีเวลาทำอาหารมื้ออร่อยทานกับครอบครัว และก่อนนอนก็นั่งวางแผนว่าเดือนหน้าจะบริจาคเงินช่วยเหลือที่ไหนดี หรือจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวประเทศอะไร ชีวิตที่ทุกวินาทีถูกใช้ไปอย่างมีความหมายและเป็นอิสระ นั่นคือชีวิตที่รอคุณอยู่ วิดีโอทั้ง 6 EP ที่ผ่านมาครับ มันคือแผนที่ที่บอกเส้นทางสู่ดินแดนแห่งความสุขที่สมบูรณ์ แต่แผนที่จะไม่มีความหมายเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจออกเดินทาง วันนี้นะครับ ผมไม่ได้จะขอให้คุณสมัครทำธุรกิจกับผม ผมอยากจะเชิญให้คุณมาเริ่มต้นออกแบบชีวิตของคุณเอง ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดครับ ที่คุณจะทำได้หลังดูวิดีโอนี้จบ คือการติดต่อกลับไปหาผู้ที่มอบความปรารถนาดี และส่งซีรีส์วิดีโอนี้ให้กับคุณ แล้วบอกกับเขาด้วยประโยคง่ายๆว่า ช่วยแนะนำวิธีการเขียน Life Scenario ชีวิตให้ฉันหน่อยได้ไหม นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ครับ การเดินทางจากการเป็นเพียงผู้โดยสารที่ปล่อยให้ชีวิตพัดพาไป มาสู่การเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบและสร้างสรรค์ชีวิตในฝันของตัวเองขึ้นมา จงหยุดแลกทั้งชีวิตของคุณนะครับ เพื่อการใช้ชีวิตแค่บางส่วน แต่จงเริ่มต้นออกแบบการใช้ชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตในทุกๆลมหายใจ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ มาจนถึงตอนนี้ ผมหวังว่าเราจะได้พบกันในดินแดนแห่งความสุขสมบูรณ์ 100% นะครับ สวัสดีครับ